กูว่าพอว่าหือก่อ
เขาได้ถอย
เราว่าบ่ใครปุดก็ไรบ่ใครปุดก็ยาวเลยค่ะว่า อืม
เจ้าห้ามขึ้นว่าหือขละ
เพราะว่าอืมผู้หาเนี่ยก็ว่าขึ้นกว่านั้นเนาะเพื่อนแล้วก็เอาเงินมาปัน แล้วก็เอาตั้งกินมาปัน
ใช่อ่ะเจ้าเขาว่าหือละเจ้าได้ใครพูดหรือว่า
อ๋อ พูดหรอ
ใครพูดแล้วเนาะสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
เจ้าหลดตุอบเออที่พูดอ้อเนี่ยเจ้ามันตอบค่ะ
ตัว
มันตอบอ่ะ
ไปฮู้ไปฮู้ตื้อสู้ตื้อว่าวนะ
ฮะ
ไปหู้
ใครพูดหรือเนาะ
ไปไปฮู้ไป
อ๋อ
อ๋อ
เต็บเติ้ลเลยนะ
ครูว่าปอเฮาวางละลายห้างเจ้าเฮาบ่ว่า
อ๋ออ๋อ
แอนเขามาหามาไวแล้วก็ใจไข่ผงขำฮัดยิบแล้วก็ มันเหล่ามือมือขาต่างเนื้อ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไว้ขาสามกำ
อ๋อ
ไว้เจ้าเฮาค่ะไว้เจ้าเฮาครูว่าปอเฮาบุญจุ่มเฮาไว้เจ้าเฮาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไว้หลายกำ
สามกำ
อ๋อ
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 สามกำแล้วใจเอามือขายิบผงขำฮัดยิบแล้วก็เอามือขายิบ
อ๋อ
แล้วก็ใจขึ้นอยู่เนื้อเคแล้วก็เอาขอนจี้เป็น
ความที่เปิด
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เอาเอาต่างเนื้อหัวแล้วจี้แล้ว
เออ อ๋ออ๋อค่ะอ๋อค่ะ
ไปฮู้ค่ะอ๋อ
ให้ให้เจ้าฮอตลาให้ขนมว่าไรห้อยอย่างค่ะล่ะ
อากูเป็นปังลงหัวยมาที่เดียวใช่
อ๋อ
ไรห้อยอย่างค่ะ
แล้วก็ยัง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อขนาดนี้ว่า
อ๋อในในสายเจ้าเขาเหมือนนึงค่ะล่ะเจ้า
แต่ตัวตัวมาไอ้ที่ว่าสิเสีย
ใจแค่โกยอีด
แม่รู้ไหมยา
ใส่โกอีด
อ๋อใจ
อ๋อ
อ่ะ
โกยอี
อ๋อ
โอ้ยอ๋อ
ใส่โกอีดก็ยาวซ้ำหักเหรอ
อ๋อ
อ๋อก็หันกูว่าปอเป็นหือล่ะในสายเจ้า
กูเห็นได้เดียวละนะทางนี้
จูมา
โจมันเนาะเอาค่ะเอาค่ะ
เออ
อ่าวันนั้นได้พูดเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อ
เอาค่ะสา
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ธุสาธุสาธุค่ะ
เข้าใจนะเป็นคน
ติปุดตังโต
เข้าใจ
ดีนะ
ครัวปะวุนจุมเฮาในค่ะวันไหนจะทดจำเมียนอ่อนในค่ะวะ
ไปว่ายากนะ เอ่อเงินก็ซิมไม่เข้มๆหน่อยนะ
อ๋อ
ว่าอย่าไปว่ายากเนาะ อ๋อ อย่าไปว่ายากหรอก
สา ธุสาธุ
ที่ก็เรียกว่ารู้น้องเราได้สั่งอะไรแล้วเฮ็ดบารมีกันทั้งน้ำนำนะ
อ่า เจ้าใครอย่างเหรอเจ้าใครขำร้องไหนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ว่าไปเลยเฮ็ดสั่งร้องไหนอ่ะ อ๋อใครเฮ็ดสั่งร้องไหนเนาะเจ้าเนาะ
ก็ถึงขิงมากก็เปลี่ยนมานะ
เครียดค่ะตอนนี้
มันเครียดว่ะ
ฮะ อ๋อมใครเฮ็ดเอาแต่เหลียว อ๋อเออเพิ่นนั่นคัดใจเจ้านะ
อ๋อ
อะไรปุดกัวปองเนาะ สาธุสาธุเจ้า
เป็นผู้อ่านเจ้าก็เป็นไปเลยเซลเต็มบ้าเออนอเป็นผู้บารมีอยู่เต้
เออ
เป็นผู้บารมีอยู่เต้ว่า
เออเจ้าเขาจะไหนเป็นหือล่ะ
ถ้าเจอดังกันนั้นนอ
แน่เราเข้าใจเหมือนกันนั่นน่ะ
เออมีบารมีเหมือนกันกูป้าน่ะ
ฮัลโหล
ผมใจผมใจว่าคือใจเล็กนะหรืออะไรคัดใจกูกูป้ากูเจ้ากูป้านั่นแหละคัดใจเป็นคนดีกู
อ๋อ อ๋อဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပြော အဲကောင်းပြရှင်ဟလား အော်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီကလေးလာယူခိုင်းလိုက်မယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါ
ซุ่มซ้อมเอาเหรอ
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်အမခီး တွား နေလို့ line မရှိလို့
อ๋อก็ซุ่มเอากันนังไปยินนะก็บอกเป็นมาหักกันนะ
နော်
อ๋อ
line မရှိလို့ ဟုတ်ကဲ့ ပါကျေးဇူးပါ
บอกแค่มาหันมา เพราะมันไปหันในไปย่าแล้วบอกว่าห้างก็
จะไปกำอิน กำอินค่ะน่ะจ้ะ ขอบคุณจ้ะ